สวัสดีค่ะ ค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการรับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ การรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะก็ตามขั้นบันได ตามขั้นบันไดตามช่วงอายุ ค่ะอายุ 60 ถึง 69 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 600 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไป ค่ะจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 1,000 บาท ค่ะมาดู หลายๆท่านสอบถามมาว่าเอ๊ะอายุถึง 70 ปีแล้ว 80 ปีแล้ว 90 ปีแล้วทำไมเบี้ยยังชีพตามขั้นบันได ยังไม่มีการปรับเพิ่มค่ะ การคำนวณนะจ๊ะการคำนวณอายุผู้สูงอายุรายเดิม ค่ะจะคำนวณตามปีงบประมาณนะจ๊ะ จะ คำนวณตามปีงบประมาณการเลื่อนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายเดิมแบบขั้นบันได จะเลื่อนตามปีงบประมาณ ค่ะไม่มีการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในระหว่างปีงบประมาณแต่อย่างใดค่ะหลายๆท่านก็สอบถามผอ.น้อยมาว่าอายุถึง 70 ปีแล้วค่ะทำไมยังได้รับเบี้ยยังชีพ 600 บาท 700 บาทจะได้รับในช่วงไหนจะได้รับในปีงบประมาณถัดไปนะจ๊ะจะได้รับในปีงบประมาณถัดไปการคำนวณอายุแบบของรายเดิมของผู้สูงอายุรายเดิมจะคำนวณตามปีงบประมาณในระหว่างปีงบประมาณจะไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะจ๊ะค่ะจะไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพในระหว่างปีงบประมาณค่ะถึงท่านจะอายุครบ 70 ครบ 80 หรือครบ 90 ปีขึ้นไปแล้วค่ะจะไปปรับในช่วงไหน จะไปปรับในปีงบประมาณถัดไปค่ะก็คงจะชัดเจน สำหรับท่านที่สอบถามมาถึงการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดค่ะท่านอายุครบแล้วค่ะก็ต้องรอให้สิ้นปีงบประมาณนะจ๊ะจะได้รับในช่วงไหนในช่วงปีงบประมาณถัดไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะหวังว่าคลิปวิดีโอที่ผอ.น้อยลงในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟัง ค่ะหรือท่านใด ที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมในเรื่องของช่วงอายุถึงแล้วแต่ไม่มีการปรับหรือจะแสดงความคิดเห็น ค่ะใดๆเข้ามานะคะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ